ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์บ็อบบาร์บี้ตอนจบครับผม ในที่สุดวาระสุดท้ายของเขาก็มาถึง หลังจากที่เราฟันฝ่ากันมา 10 เกือบ 20 part นะ วันนี้เราจะได้รู้กันแล้วครับว่าเบอร์มิงแฮมของบ็อบบาร์บี้จะได้ขึ้นไปเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะได้ขึ้นหรือไม่ได้ขึ้นนะ ตัวผมเองก็ตัดสินใจว่าจะย้ายสำมะโนครัวออกจากถิ่น Birmingham City นะครับผม โดยในตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายสโมสรให้ความสนใจเจ้าบ็อบบาร์บี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าในอังกฤษเนี่ยก็มีเชลซีใช่ไหมที่เป็นเต็งหนึ่งตอนนี้ คือสื่อประโคมข่าวก็หนักมากนะครับโรมาโน่นี่คือแบบว่าการันตีแน่ๆว่าบ็อบบาร์บี้ย้ายไปเชลซีฤดูกาลหน้าแน่นอน จริงไม่จริงไม่รู้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวนิดนึงนะ ถ้าเป็นนอกลีกเนี่ยก็จะมีทางด้านของเบนฟิก้านะครับผมที่ต้องบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวเจ้าบ๊อบไปร่วมทีมสูงเหมือนกัน และอัปเดตล่าสุดเลยครับผมณตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบครับในอังกฤษเนี่ยนอกจากเชลซีก็จะมีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดใช่ปะซึ่งถ้าเราเลือกไปเล่นให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอะโอเคมันการันตี11ตัวจริงแน่ๆกับเชลซีนี่ไม่ชัวร์อาจจะได้ไปลงตัวจริงเลยก็ได้ หรืออาจจะโดน drop จนตูดด้านก็ไม่มีใครรู้นะครับแต่ทีเนี้ยมันมีอีกหนึ่งสโมสรที่ยื่นเข้ามา ซึ่งนั่นก็คือท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผมโอ้โหสเปอร์เข้ามาร่วมแจมในดีลนี้ด้วยนะครับซึ่งดีลเนี้ยเอเจนต์เราก็ไปเดินเรื่องมาแล้วเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่เป็นไปได้นะแต่ก่อนจะไปว่ากันในเรื่องของอนาคตเจ้าบ๊อบเนี่ยเราไปดูสถานการณ์ของตารางคะแนนในศึก EFL Championship กันก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยเหลือเกมการแข่งขันเพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับผมเกมแรกเนี่ยเราจะไปเจอลีดเว้ยซึ่งโอ้โหลีดคือมันโอ้โหมันลอยลำอยู่แล้วอ่ะบอลงานเพื่อนก็ถ้าเราชนะลีดได้เราขึ้นชั้น 100% นะครับผมขึ้นชั้นไปแบบอัตโนมัติเลยนะแต่ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ชนะลีดเนี่ยเราก็ต้องไปลุ้นต่อกับเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่เราจะไปเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะเว้ยซึ่งมันจะมันตรงนี้แหละคือเราอ่ะขอแค่ชนะเท่านั้นส่วนเลสเตอร์เนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับผม2เกมที่เหลือเขาต้องชนะอย่างเดียวแล้วก็ห้ามสะดุดแม้แต่เสมอเลยนะของเราเกมหน้าถ้าเกิดว่าชนะลีดได้เนี่ยโอ้โหเกมสุดท้ายกับเลสเตอร์นี่แทบไม่ต้องไปเตะเลยก็ได้นะครับอ๋อแล้วก็ part ที่แล้วกูก็ยังว่ากูลืมอะไรไปนั่งอ่านคอมเมนต์นะครับผมหลายคนก็ท้วงแหละครับว่าเฮ้ยน้าลืมสักให้น้องหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าตามข้อตกลงเราเนี่ยก็คือเมื่อไรก็ตามที่บ็อบบาร์บี้มันแพ้เราจะต้องสักให้เขาเพิ่มอีกหนึ่งลาย ซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยก็ไปแพ้ลิเวอร์พูลในศึกฟุตบอล FA ครับรอบรองชนะเลิศนะครับผมดวลจุดโทษแพ้เพราะไอ้สแตนฟิลด์อะไรเหี้ยเพราะฉะนั้นมานี่เลยบ๊อบแขนซ้ายยังมีที่ว่างเหลืออยู่ใช่ไหมไปขึ้นเตียงครับ เรียบร้อยครับโอ้โหลายนี่ลามมาเหลือแค่ตรงฝ่ามือแล้วนะแขนซ้ายนี่ตอนนี้เต็มแล้วนะครับผมอย่าหาว่างั้นงี้เลยนะถ้าจะสักอีกเนี่ยไปสักอีกทีตอนพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยพอแล้วไม่ต้องแพ้แล้วห้ามแพ้เด็ดขาด <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมย้อนมาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะคือตอนเนี้ยเราแย่งขึ้นชั้นกับเลสเตอร์อยู่เว้ยต้องบอกว่าตอนนี้เรายังไม่เลื่อนชั้น 100% นะครับทุกคนแล้วคือลูกได้เสียของเรากับเลสเตอร์เนี่ยเท่ากันเลยนะนั่นหมายความว่าเกมหน้ากับลีดเนี่ยถ้าเราเสือกไม่ชนะโอ้โหนั่นหมายความว่าเกมสุดท้ายกับเลสเตอร์เนี่ยอาจจะมีดราม่านะครับเพราะผมบอกเลยว่าการจบที่2กับจบที่3เนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับแอบไปส่อง FA โอ้ย แมนซิตี้ไม่มาตามนัดว่ะทุกคน คู่ชิงฟุตบอล FA ครับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์ครับซิตี้ไปแพ้อีท่าไหนวะเนี่ย อุ้ยกูนึกว่าแพ้แบบเฉียวๆ แพ้จุดโทษอะไรอย่างงี้ ไม่นะครับ แพ้สเปอร์ 3-0 นะครับผมฟุตบอลลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะอ่ะไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า สู้นะเว้ยบ๊อบ เกมเนี่ย ขอแค่ชนะเกมเนี่ย เกมหน้ามึงกระดิกตีนเล่นยังได้เลย เพราะฉะนั้นมีอะไรใส่เกมนี้ให้หมดครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปปิดฤดูกาลกันแบบหวานชื่นรื่นรมกันหน่อย ก่อนไปลุยกัน ช่วงนี้มันบอลยูโรใช่ปะเอาเป็นว่าใครก็ตามที่กดไลค์คลิปนี้นะครับ ผมขอให้อังกฤษคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรปีนี้ เพราะว่าตัวผมเองนั้นเชียร์อังกฤษนะครับผม และแน่นอนว่าบ็อบบาร์บี้ก็เป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษนะครับผม แฟนทีมอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ ใครเชียร์ทีมไหนประเทศไหนก็คอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างเหมือนเช่นเคยนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะไปเชียร์ยูโรมาเชียร์บ็อบบาร์บี้ให้คว้าชัยชนะเกมนี้กันก่อนครับ มาลุยไว้พวกเรา นัดนี้อาจจะเป็นนัดสุดท้ายที่เราจะเตะในบ้านนะครับผมเพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ไปเจอเลสเตอร์เนี่ยเราเย่าหรือเราเยือนนะ แต่ไม่รู้แหละ เอาเกมนี้เอาให้เต็มที่ครับ ลีดโยกออกมาทางซ้ายครับซัมเมอร์วิล กูต้องเรียกว่าทางซ้ายหรือทางขวาหรือข้างบนหรือข้างล่างวะเนี่ย <laughs> โยนิโยเฮ้ยเดี๋ยวนะไอหมอนี่ไอคนที่มันเป็นคู่แข่งแคนดิเดตเราใช่ปะที่จะมาแย่งรองเท้าทองคำเอ้ยยากหน่อยพ่อหนุ่มจ่ายมาโอ้โหช้าชิบหายแล้วจอจินนี่ ชื่ออะไรวะ <laughs> ซัมเมอร์วิลให้มาตรงกลางแล้วยิงเลยโอ้โหลัตตี้พุ่งปัดได้ครับ ก่อนโตครับตอกส้นมา เอาสกัดสวยข้างหน้าทิ้ง ไปละจ้า ข้างหน้ายังมาไม่ทัน ข้างหน้ายังไงเดมเบเล่ตามหลังมาอยู่เดมเบเล่เฮ้ยสแตนฟิลมาแล้วขอแม่นแม่น สแตนฟิลโอ้โห พุ่งตอร์ปิโดมาจังหวะนี้ลูกนี้น้ำหนักคือใช้ได้เลยนะครับแต่ผม ดูแม่งเหินมา ไอสัตว์เอ้ยเห็นแล้วนึกถึงเวลานักมวยปล้ำเขากระโดดออกจาก turnbuckle นะ <laughs> พุ่งมาซะแรงเลยครึ่งชั่วโมงแรกผ่านไปเนี่ยโอ้โหเกมยังตื้อๆทั้งสองฝั่งเลยนะซึ่งกูไม่เข้าใจว่าลีดมึงจะตึงทำไมเนี่ยมึงปล่อยให้กูก็ได้มึงยังไงก็แชมป์อยู่แล้ววะ สบายๆสิเพื่อน นะคือหลังไว้ครับอัมบาดู วิเดฟิโป้อ้าวพลาดมิโยชิตักสวยครับพี่มิโยชิเอาตัวรอดมาก่อนทิ้งมาสวย แทง นั่นแหละโอ้เข้าเหลี่ยมซ้ายเอียงๆแบบนี้มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่บาร์บี้ตักเข้าซ้ายปั๊บตัดมามีช่องขอปรันโอ้โหกามาร่ามาตัดทันครับ กามาร่าเกมรับก็เด่นเกมรุกก็ไหลลื่นครับตัวนี้อัมบาดูมีพื้นที่ให้มาสวยอย่าให้มันมาแย่งรองเท้าทองคำน้องมึงได้ช่วยๆกัน พื้นที่ว่างมี ไปกูตัดให้เองเดี๋ยวกูจะเป็นปีกซ้ายธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยทุกวันนี้บาร์บี้ลากไปครับบาร์บี้ดวล1-1ไม่ใช่ปัญหาโยกไปแล้วเพื่อนเติมมาไหลเอาไหลอ้อมจังหวะนี้โอ้โห IQ 800แล้วยิง 1-0 จากเดมเบเล่ครับโอ้โห ลูกนี้นี่ ไม่รู้ว่าให้เพราะว่าคิดไว้แล้วหรือว่าจังหวะมันฟลุกนะครับ <laughs> แต่กลายเป็นดีเฉยนะครับผมเพราะฝั่งลีดก็ไม่รู้เหมือนกันดูภาพช้าครับบ๊อบให้ตัดมาสวยใช่ไหมแล้วโอ้โหเดเวเล่กดเต็มขวาลูกนี้ไม่พลาดครับออกนำ 1-0 ไปแล้วนะครับผมเบอร์มิงแฮมของบ๊อบบาร์บี้แล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับโอ้โหถือว่าประตูขึ้นนำของเรามาถูกจังหวะเวลาพอดีนะเดี๋ยวเราไปว่ากันต่อในเกมครึ่งหลังเลยครับอุดเลยไหม <laughs> อุดเอา3แต้มแม่งเลยไหมไม่ได้หรอกเล่นในบ้านเราใส่เต็มที่อยู่แล้วนะศักดิ์ศรีมันค้ำคอป่ะเกมครึ่งหลังเริ่มครับโอ้โหแล้วดูใครเอาธงลีดไปติดไว้ตรงนั้นวะน่ะ ถามได้ก็แฟนบอลลีดเลย <laughs> คามาร่าลากมาเอ้าโอ้โอ้เฮ้ยอย่าโอ้เฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้โหเฉียวไปเฉียวมาครับจังหวะนี้ไม่ได้นะ 1-1 ไม่เป็นผลดีนะ เสมอนี่ก็หวาดเสียวนะชนะไปจะได้จบเกมนี้นะครับผมคอร์เนอร์ของลีดครับโยนเข้ามา สวย บอลยังไม่ไปไหนครับมาตกที่โจโรดอน โรดอนคือหลังไป จูเนียร์ฟิโป้เอ้ยไอตัวนี้นั่นไงไม่มีใครปิดแล้วซัมเมอร์วิลบังทันไหมอุ้ยลัดดี้จับบังให้ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยภาคลิ้นพันกันไปหมดเบอร์มิงแฮมมีการเปลี่ยนตัวนะครับถอดบาคุญญาตัวรับออกแล้วก็ส่งเป็นพักชุงโฮงลงมานะครับอัดตัวรุกเข้ามาสงสัยแม่งกะฝังเนี่ยโค้ชเราสวยริมเส้น กูโยนให้แม่นเหมือนจับวางอยู่แล้วสวยโรดอนดักกินสบายเลยครับ <laughs> เหลือไม่ถึง10นาทีก่อนเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมบ๊อบไว้ตรงกลางว่างนั่นแหละแกะได้สวยครับแซนฟิลมงเอ้าทางหน้ายังไง เติมทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยริมเส้นรอก่อนโยนมาโอ้โหเสียดายจังหวะนี้เอาได้อยู่ครับ เก็บได้ดาเม่ ง่ายๆง่ายๆแหลดง่ายๆพี่ง่ายๆโอ๊ย โอเค ยัดตรงกลางเอ้าไม่น่าเลยกูอันนี้พลาดเพราะกูเลยครับ <laughs> ไล่เอาอย่าเสียประตูเพิ่มแค่หนึ่งลูกก็มากพอที่ทำให้เราขึ้นชั้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกแบบอัตโนมัตินะครับผม โรเบิร์ตเฮ้ยยกจังหวะนี้ยังไงโอเค แทงนั่นแหละ ออกขวา แหลดรอแหลดรอแหลดรอฝังเลย โยนสวย เดี๋ยวโอ้โหล้ำหน้าว่ะโอ้เสียดายตอนนี้แฟนๆในสนามเนี่ยเริ่มจะเตรียมฉลองกันแล้วนะครับรอแค่เสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินเท่านั้นนะครับผมโอ้โหเบอร์มิงแฮมจะได้ขึ้นชั้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกในรอบกี่ปี สมาธิสมาธิเกมยังไม่จบครับ คอร์เนอร์ของทางลีดครับผมนี่ก็บุกจังเลยโอ้ยอุ้ยออกมาจั่วลงครับลัดดี้แต่ว่าบอลไปตกที่ซัมเมอร์วิลกูว่ากูต้องโดนมันยิงสักทีเอ้ยเดี๋ยวนะ ประตูมาไง <laughs> เอ้ยเดี๋ยวลีดทีมมึง ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะทำไมถึง ต้องฝืนตัวเองขนาดนี้ส่งมากู ยิงสวนแม่งเลยโอ้โหโค้งไม่ถึงว่ะทด2 นาทีกำลังจะหมดไปแล้วบอลสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันเลยครับผมโอ้เบอร์มิงแฮมทำได้ครับปรบมือดิ รออะไรอะ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จนะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าบ็อบบาร์บี้นี่แบกจนหลังปวดไปหมดนะโอ้ดูครับวินาทีแห่งการเฉลิมฉลองสบายแล้วบ็อบบาร์บี้กูเกมหน้าเสียดายที่ไม่ได้แชมป์นะครับผมแต่ไม่เป็นไรได้ใจนักข่าวก็พอนะโอ้โหแม่สาวน้อยเลสเตอร์ก็โอ้โหไปชนะเปรสตันนอร์ทเอ็นว่ะเขาก็ทำเต็มที่ของเขาแล้วเนาะแต่โทษทีว่ะกูก็ชนะนะ <laughs> บรรยากาศในห้องแต่งตัวก็เต้นเฉยๆนะเต้นอย่างเดียวเพราะว่าไม่มีถ้วย <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีถ้วยแต่มีแท่งนะครับแท่งนี้ได้ทุกวันโอ้โหมีวันไหนที่มึงไม่ได้บ้างไหมเนี่ยกูอยากจะรู้จริงๆเลยพาดหัวข่าวอะไรวะเนี่ยโอ้โหใครเป็นคน เดี๋ยวนะรูปพาดหัวข่าวทำไมมันแปลกๆช่างเป็นบั๊กที่ทุเรศลูกตาจริงๆนะทีนี้เท่ากับว่าเกมหน้ากับเลสเตอร์เนี่ยสบายแล้วเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเราเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันไม่มีผลกับเราแล้วนะครับผมแต่ว่าแสงสีฟ้ามีผลต่อสายตาคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าพลาดที่จะมี OPHTUS ติดบ้านไว้สักคนละ1อันนะครับแว่นกรองแสงที่ถูกออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์อย่างเราๆโดยเฉพาะเลยนะครับผมโดยเฉพาะรุ่น Phantom ที่ผมใส่อยู่เนี่ยผลิตจากวัสดุชนิดพิเศษนะครับผม Exalted Stainless Steel ทำให้ตัวแว่นมีความยืดหยุ่นแล้วก็คืนสภาพได้อย่างดีเยี่ยมรวมถึงเลนส์ Retina X Amber ที่ทำให้การกรองแสงสีฟ้าเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับใส่เล่นคอมอยู่บ้านก็สบายตาใส่ออกนอกบ้านก็สบายใจเพราะว่าใส่ไปไหนก็หล่อใครที่อยากจะอุดหนุน OPHTUS เนี่ยก็ทักเพจไปได้เลยนะครับผมอย่าลืมใช้โค้ดZEANFIFA ด้วยนะครับคุณจะรับส่วนลดอีก100 บาทถึงแม้ว่าเกมสุดท้ายจะไม่มีผลกับเราแล้วเนี่ยแต่ว่ามันก็มีความหมายนะเพราะมันจะเป็นเกมสุดท้ายในฐานะผู้เล่นของเบอร์มิงแฮมด้วยใช่ปะเอาจริงอ่ะมันอาจจะดูไม่สำคัญแต่มันสำคัญนะเว้ยเพราะกว่าจะบ็อบบาร์บี้จะมาเป็นนักเตะในสโมสรเบอร์มิงแฮมได้เนี่ยโอ้โหเขาต้องแบบว่าให้พ่อเขาช่วยยัดทุกช่องทางเลยครับโอเคแหละบ็อบบาร์บี้อาจจะเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีนะครับแต่ด้วยความที่เป็นลูกชายประธานสโมสรอย่างบ็อบบาร์เบอร์เนาะมันก็แบบไม่พ้นเรื่องดราม่าใช่ไหมแต่ท้ายที่สุดเจ้าบ็อบบาร์บี้ก็สามารถพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเฮ้ยเขาก็พาทีมอย่างเบอร์มิงแฮมขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกได้นะแถมเขาเป็นเดอะแบกด้วยนะครับผมไม่ใช่ตัวถ่วงแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเกมสุดท้ายเนี่ยผมขอให้เกียรติผู้เป็นพ่อซะหน่อยหนึ่งแล้วกันขอไว้ผมทรงเดียวกับคุณพ่อลงสนามสักครั้งในชีวิตแล้วกันนะครับผมแต่โกรกหน่อยเนาะโกรกดำซะหน่อยขาดแค่หนวดไอ้เหี้ยถ้าใส่หนวดกูไม่ใช่อะไรนะใส่หนวดอะกลัวไม่เหมือนพ่อตัวเอง <laughs> กูกลัวจะไม่เหมือนเพื่อนสนิทพ่อมากกว่าไหนกูลองใส่ดูดิ โอ้ชัดเลยเฮีย <laughs> เอาเป็นว่าหน้าเกลี้ยงแล้วกันมันจะได้ดูเค้าโครงเดิมไว้หน่อยนะครับวิแป๊บนึงนะทุกคนมีสตั๊ดใหม่เข้ามาว่ะโอ้โห Adidas Predator ตัวนี้โคตรสวยเลยครับ Adidas F50 เฮ้ยทำไมรอบนี้มันอัปเดตรองเท้าสตั๊ดมาสวยจังวะเนี่ย Nike Vapor Elite นะครับผมโอ้โห ชิบหายแล้วตอนแรกกะว่าจะเอาสตั๊ดพ่อมาใส่แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะพ่อเนาะสตั๊ดเข้าใหม่รอบนี้แม่งสวยจริงว่ะผมขอใส่เป็น Adidas F50 แล้วกันเพราะว่าตอนสมัยเด็กผมอยากได้คู่นี้มากเลยนะแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อครับและเพื่อการสดุดีผู้เป็นพ่อนะครับผมขออนุญาตเอาเสื้อมาใส่เลยนะบ๊อบบาร์เบอร์33ครับโอ้โห บ๊อบบาร์เบอร์คงคิดในใจมึงทำเหมือนกูตายไปแล้วอ่ะ <laughs> กูยังอยู่ อยากเอาไว้อะไร วันนี้บ๊อบบาร์เบอร์ผู้เป็นพ่อก็ตามมาให้กำลังใจลูกติดขอบสนามเลยนะครับผมเกมนัดปิดฤดูกาลครับโอ้โหก็ไม่คาดหวังอะไรมากเนาะนอกจากยิงให้ได้สักลูกหนึ่งก่อนย้ายทีมซึ่งทีมต่อไปของเจ้าบ๊อบบาร์บี้จะเป็นทีมไหนเนี่ยก็รอลุ้นกันได้เลยนะครับสำหรับบ๊อบบาร์บี้ซีซั่น2นะรอติดตามกันได้เลยนะครับอาจจะไม่ใช่เชลซีก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าตอนปิดฤดูกาลเนี่ยจะมีสโมสรไหนยื่นมาบ้างนะครับผมอาจจะพิจารณาอีกรอบนึงอะเนาะ บาร์บี้ เอ้ย จิ้มไปโอ้ไม่ถึงครับจังหวะนี้ตาม ไม่มีผลแล้วไงว่ากูเต็มที่ ขนาดเกมที่แล้วลีดแม่งยังเอากูเกือบตาย <laughs> ดาเม่ออกไปทางขวาครับมิโยชิ มิโยชิข้างหน้ามีแทงมา นั่นแหละแปะสวย ไปครับอย่าทับตำแหน่งกู สวยเลยไปแล้วจ้าบาร์บี้ ดึงจังหวะนี้แล้วแทงให้เพื่อนโอ้ยล้ำไหมเนี่ย ล้ำหรือเปล่าพิซาโร่ยิงโอ้โห น่าจะมีไม่มีธงด้วยแต่ว่ายิงไม่เข้านะครับพิซาโร่ แบรดให้ไป ชาวดรี ดิวส์เบอรี่ฮอล แฮมซ่าชาวดรีครับ นี่พอยิงลูกนี้โอ้โหทิ้งตัวปัดได้ครับลาดี้ชาวดรีครับโอ้โหมองไกลๆคุณว่าบ๊อบบานาน่าแบรดให้ไป คืนหลังไปครับจัสติน ชาวดรีไปไหนจ้า ไปไหนจ้าฮอไปไหนจ้าโอ้โหยังไงอีเฮนาโชอีเฮนาโอ้ยควายมายังไงลัดดี้ปัดได้ครับ super save อีกแล้วครับพ่อโอ้โหสุดยอดมาก กูว่าแล้วเปาะแปะเปาะแปะกันอยู่หน้าโกนะครับโอ้เราได้ประตูขึ้นนำจนได้ครับเลสเตอร์จากลูกยิงของอีเฮียนาโชครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปที่สกอร์นี้เลยครับผมโอ้โหเหมือนเกมที่แล้วเลยแต่ว่าสลับฝั่งกันนะครับสลับสกอร์เนี่ยดูไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่นะบ๊อบ <laughs> เอาเดเอาเดกลัวกำไรไว้ก่อนแน่ โอ้ยโอ้โหลูกนี้เกือบฮุบเสาแล้วครับผม โอ้โหปัดได้ยังไงครับปิซาโลออกครับส่งไอ้เบือกสแตนฟิลลงมาเรตติ้งเจ้าบ๊อบวันนี้ 6.5 นะครับเฮ้ยขอเหอะเกมสุดท้ายแล้วโค้ชอย่าเปลี่ยนตัวกูออกเลยแล้วยังไงกูโดนเปลี่ยนออกหรือเปล่าเนี่ย เอ้าเบอร์ 33กูนี่หว่า <laughs> โอ้ไอ้โค้ชไอ้เวนอุตส่าห์จะอำลาสวยๆเดี๋ยวฤดูกาลหน้านะถ้ากูเล่นในพรีเมียร์ลีกกูจะยิงมึงให้เละเลยอ่ะไหนกูลองนั่งดูพวกมึงเล่นกันเองดิมันเป็นยังไง บาคุณย่าโอ้โหไม่ได้เล่นมุมกล้องนี้นานยังไงครับซันจิกให้มาทางซ้ายเนี่ยเล่นดีๆพวกมึงก็เล่นกันได้ทำไมตอนกูอยู่มึงไม่เล่นอย่างนี้วะโอ้จังหวะนี้เติมมาแล้วครับลีบุชนันข้างในมีสแตนฟิลแต่ไม่เติมยิงเองโอ้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันครับผมโอ้โหอำลาทีมครั้งสุดท้ายครับบ็อบบาร์บี้ไม่รู้แม่งกลับบ้านไปแล้วหรือยังเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกไม่ใช่งอนไปแล้วเหรอกลายเป็นว่าเราก็แพ้เลสเตอร์ซิตี้ไปนะครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรแล้วชิวๆไปนะครับโอ้โหดูดิหน้าตานี่ยังคงผิดหวังนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะเลื่อนชั้นไปแล้วก็จริงแต่ว่าใช่ไหมล่ะทุกคนก็อยากชนะแหละครับแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ถามจริง Player of the Season ว่ะทุกคน โอ้โห บ็อบบาร์บี้ทุกคนไอ้เหี้ยแต่ไว้ทรงผมบ๊อบบาร์เบอร์ขึ้นมารับรางวัล <laughs> โอ้รอเลย รอเลยครับ ให้ดูกันแบบเต็มๆตาโอ้ยโค้ชไอเวนไอสัตว์ชีวิตเรามันช่างตรงกันอะไรขนาดนี้นะครับผมรับรางวัล Player of the Season ไปครับที่ผมบอกว่าชีวิตเรามันตรงกันเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตัวผมเองก็เพิ่งไปรับรางวัล Streamer of the Season ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันอันนี้ก็ต้องถือโอกาสขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ติดตามกันมาตลอดนะครับจนทำให้ผมได้รับรางวัลนี้นะไม่ว่าจะเป็นจากคอนเทนต์น้าสันติโค้ชต้มบ๊อบบาร์เบอร์บาร์บี้บาเบียฟุตบอลเมเนเจอร์โค้ชแหมมรวมถึง EA Sport FC Mobile ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมาณที่นี่ครั้งหนึ่งครับรักนะครับ บทสรุปก็คือเราสามารถเลื่อนชั้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกได้ในฐานะรองแชมป์นะครับผมส่วนเลสเตอร์ก็สู้ๆนะขอให้ผ่านเพลย์ออฟมาให้ได้นะครับแต่เราเหมือนเหลือเกมตกค้างอีกเกมหนึ่งเปล่าวะไม่แน่ใจเพราะว่ามันต้องมีอีกทีมอ่ะเห็นปะเพสตันนอตเอ็นก็เหลืออีกเกมหนึ่งเหมือนกันส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับผมโซนตกชั้นก็ตามนี้นะครับเนี่ยดูตารางแข่งดิไม่เหลือแล้วนะครับผมไม่มีแข่งต่อแล้วนะหมดแค่นี้ครับแต่จะว่าไปเดี๋ยวขอแวะไปดูพรีเมียร์ลีกหน่อยว่าทีมไหนตกชั้นลงมาบ้างนะครับหวังว่าเอเวอร์ตันจะยังอยู่นะเพราะว่าหลังๆมาแม่งเสี่ยงตกชั้นทุกปีนะครับไหนดูซิพรีเมียร์ลีกแชมป์เป็นใครก่อนดีกว่าแชมป์เป็นอาร์เซนอลว่ะเฮ้ยแต่ว่ายังแข่งไม่ครบใช่ป่ะยังเหลือเกมนึงที่ได้แข่งกันหมดทุกทีมนะครับเฮ้ยแสดงว่าแมนยูก็มีลุ้นแชมป์เหมือนกันนะส่วนโซนตกชั้นนั้นจะเป็นใครยังไงจ้าอุ้ยเอเวอร์ตันรอดครับรอดแต่ว่าโอ้โหลุ้นกันเชียฟอเรสจะรอดไหมเนี่ยผมว่านัดสุดท้ายนี่โอ้โหลุ้นตกชั้นกันขี้หดตดหายเลยนะครับก่อนจากกันไปไปดูบทสรุปของบ็อบบาร์บี้ฤดูกาลนี้กันสักหน่อยนะครับผมเก็บเรตติ้งโดยเฉลี่ยไป 7.9 นะครับ stat เนี่ยขึ้นมาเป็น 84 นะค่าเหนื่อยก็รับไปที่ 3,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ค่าตัวเนี่ยตลาดประเมินไว้ที่ 85 ล้านปอนด์นะครับเอ้ยทีมไหนมีตังค์ก็เปล่ายื่นมาได้นะพร้อมไปเสมอ <laughs> โดนไป 6 ใบเหลืองนะครับแต่ว่าผลงานโดยรวมเนี่ยใช้ได้เลยนะครับผม51 นัดชนะไป 32 เสมอ 11 แพ้ 8 ยิง 40 แอสซิสต์29 นะครับผมรางวัลส่วนตัวเนี่ย Man of the Match เก็บไป 33 ครั้งนะครับไอ้แท่งนั้นน่ะที่บ้านกูมี 33 อัน Team of the Week 12 ครั้ง Player of the Month 6 ครั้งนะครับมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนจบนะครับผมในส่วนของซีซั่น2 จะเป็นยังไงนั้นก็รอลุ้นกันครับว่าบ๊อบบาร์บี้จะจรดปากกาเซ็นกับทีมไหนเพราะว่าณตอนเนี้ยแล้วยิ่งเราได้รางวัล Player of the Season ไปใช่ปะมันน่าจะมีสโมสรอื่นที่ยื่นเข้ามาเพิ่มนะครับผมไหนดูซิว่ามีหรือเปล่าเอามีบอลมัดว่ะแต่ว่าบอลมัดมันทำท่าเหมือนจะตกชั้นลงมาไม่ใช่เหรอวะ <laughs> หรือเขาอยากให้เราไปช่วยให้บอลมัดขึ้นชั้นมาเล่นอีกรอบหรือยังไงพอเฮ้ยกูไม่ไหวแล้ว <laughs> กูอยากเล่นพรีเมียร์ลีกนะ นอกจากนั้นก็จะมีลาลิก้านะครับผมก็เป็นทางด้านของเซบีย่าติดต่อมาเหมือนกัน เอเย่นเราก็โหเดินงานยุ่งวุ่นวายเลยช่วงนี้นะ แทบไม่มีเวลาได้กินได้นอนเลยครับซีซั่นหน้าชะตากรรมของเจ้าบ๊อบบาร์บี้จะเป็นอะไรยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะสำหรับซีซั่น2เนี่ยก็น่าจะต่อเนื่องเลยจะไม่มีพักเหมือนทุกๆ ครั้งนะครับผมปกติเวลาจะข้ามซีซั่นเนี่ยผมจะพักอาทิตย์หนึ่งใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้ผมมีคนช่วยตัดต่อแล้วเพราะฉะนั้นก็ต่อเนื่องเลยยาวๆนะครับผมเจอกันอีกทีพฤหัสหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมทุกๆวันพฤหัส 4:30 นะครับทุกคนจะได้ดูซีรีส์บอบบาร์บี้นะส่วนวันศุกร์เนี่ยจะได้ดูสตรีมโค้ชต้มนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เป็นสตรีม FC Mobile ส่วนวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นคลิปโค้ชแหมมนะครับผมเป็นไฮไลท์นะและวันพุธพฤหัสก็จะเป็นสตรีม FM 2024 ครับก็คือโค้ชแหมมนั่นแหละสำหรับตารางการลงคอนเทนต์เราก็แจ้งให้ทราบอีกครั้งประมาณนี้เผื่อใครที่ยังงงๆอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันซีซั่น2ครับ